วันนี้เราจะมาตอบปัญหา ที่หลายๆคนสอบถามมาว่า เมื่อฉีดพ่น โฟร์ทรี ไปแล้ว จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไหม ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ ตัว โฟร์ทรี ไม่ใช่ปุ๋ย แต่เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ช่วยทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดี ทำให้พืชแข็งแรงออกดอกออกผลได้ดี ปกติ เราจะดูผลว่าจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยหรือเปล่า ก็คือหนึ่งอาทิตย์หลังจากฉีดพ่น โฟร์ทรี ไปแล้ว พืชเป็นไงครับ แข็งแรงใบเขียว ต้นแข็งแรงรากออกดี เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย เหตุผลนะครับ ก็คือบางครั้งในตัวดินของเราเนี่ย ที่เราเคยปลูกมา เราเอาปุ๋ยเข้าไปใส่ เราเอา N ตัว N ไปใส่ P ไปใส่ตัว K ไปใส่ บางครั้งใส่มากเกินไป ปุ๋ยก็เกิดการตกค้างในดินมาก พืชก็ไม่กินปุ๋ย ผลผลิตเราก็ลดน้อยลง พอผลผลิตลดน้อยลง เรานึกว่าปุ๋ยขาด เราก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก ก็ยิ่งทำให้ดินเป็นกรดดินแข็ง พืชไม่กินปุ๋ย แต่ตัว โฟร์ทรี ตัว โฟร์ทรี เมื่อฉีดเข้าไปนะครับ จะทำให้รากเนี่ยหากินได้เก่ง สามารถดูดปุ๋ยที่ตกค้างในดินนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางเกษตรกรบางคนฉีดพ่นแต่ โฟร์ทรี แต่ไม่เคยใส่ปุ๋ย พืชก็งดงามดี เจริญเติบโตออกดอกออกผล สมบูรณ์ เหตุผลก็คือในดินของเกษตรกรผู้นั้นน่ะ อาจจะมีปุ๋ยที่เคยตกค้างอยู่ในดินมากมายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่สามารถนำไปใช้ได้ พอใช้ โฟร์ทรี ก็สามารถดึงเอาปุ๋ยที่ตกค้างไปใช้ได้ แต่บางคนหรือเกษตรกรบางรายสังเกตนะครับ ว่าสมมุติเราฉีด โฟร์ทรี ไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ พืชมันเขียวไม่ได้ดั่งใจต้นไม่สมบูรณ์ เราก็ใส่ปุ๋ยเสริมเข้าไป การใส่ปุ๋ยเสริมเราแนะนำให้ใส่ลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เคยใส่ไร่ละหนึ่งกิหนึ่งลูกก็ลดลงครึ่งลูก หรือลดลงมากกว่านั้นนะ ก็เท่ากับว่าเป็นการช่วยประหยัด โฟร์ทรี เนี่ย ในเนี้ยมีธาตุอาหารจริงๆมีธาตุอาหารครบอยู่เป็นอีออนเราสกัดมาเล็กมาก มีทั้งจุลธาตุ ซึ่ง จะทำให้พืชเนี่ยนำไปใช้ได้เลยภายในหนึ่งนาที ส่วนปุ๋ยที่ตกค้างในดินตัว โฟร์ทรี ก็จะช่วยให้รากเนี่ยดูดเอามาใช้ได้ ก็เพียงเพียงการตอบคำถามให้ดูนะครับว่าจำเป็นต้องใช้ใส่ปุ๋ยหรือไม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า พืชของท่านเป็นยังไงถ้าพืชของท่านดีแล้ว ฉีดพ่น โฟร์ทรี แล้วสมบูรณ์แข็งแรงแสดงว่าในดินท่านมีปุ๋ยตกค้างอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย แต่ถ้าขึ้นมาแล้วยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มลงไปได้แต่ขอให้ใส่เพียงครึ่งเดียว ก็ตอบคำถามนะครับหลายๆคนที่สงสัยมานะครับ โฟร์ทรี ต้องใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับ